สองเมษาวันพระราชสมภพ เวียนบรรจบครบหกสิบพระชันษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เหล่าประชาขอน้อมใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า บริษัทพาโนรามาดิสคัฟเวอรี่จำกัด รายการผจญภัยไร้พรมแดนเป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย ร่วมผจญภัยโดย All New Camry The New Icon of Elegance การผจญภัยของติ๊กและสมาชิกผจญภัยมั่นใจกับคาเมล่าในตอนนี้ เราก็ยังอยู่ที่เมืองอัคระ เมืองสุดท้ายของสามเหลี่ยมอารยธรรมกันค่ะ เมืองแห่งนี้มีสิ่งก่อสร้างทางประวัติศาสตร์หลายแห่ง จะเป็นที่ไหนบ้างนั้นมาพร้อมกับติ๊กเลยค่ะ สถานที่แห่งนี้มีชื่อเรียกว่าฟาเตปูซิคลีค่ะ ครั้งหนึ่งเคยเป็นพระราชวังหลวง สร้างโดยพระเจ้าอักบา พระเจ้าอักบานี้เป็นกษัตริย์องค์ที่สามของราชวงศ์โมกุลค่ะ ซึ่งพระองค์ปกครองอยู่ที่เดลี พระเจ้าอักบาได้อภิเษกสมรสกับพระมเหสีซึ่งเป็นชาวฮินดูจากแคว้นราจัสถานค่ะ และเสร็จแล้วเนี่ยพระองค์มีแต่พระธิดาไม่สามารถมีพระโอรสสำหรับสืบทอดราชบัลลังก์เลย ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยปรึกษากับพระอาจารย์ที่ชื่อว่าสลิมค่ะ พระอาจารย์ก็ได้ดูทางโหราศาสตร์ให้ แล้วก็บอกว่าเออพระองค์กลับไปเถอะพระองค์จะได้มีลูกชายหรือว่าเป็นพระโอรสสำหรับสืบทอดราชบัลลังก์และเมื่อพระองค์กลับไปยังพระราชวังของพระองค์เองที่เดลีแล้ว หลังจากนั้นพระมเหสีก็ทรงมีประสูติการเป็นพระราชโอรสสมดังพระราชหฤทัยค่ะ พระองค์ก็เลยคิดว่าจะต้องทำอะไรเป็นการตอบแทน โดยการสร้างเมืองหรือว่าพระราชวังแห่งใหม่ขึ้นมา พระองค์ก็เลยได้เลือกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยหินทรายสีแดง เหมาะกับการสร้างปราสาทราชวัง ก็เลยได้มาสร้างพระราชวังอยู่ยังสถานที่แห่งนี้ค่ะ เมื่อสร้างพระราชวังเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็ได้ย้ายเมืองหลวงค่ะจากเดลีมาไว้ที่ฟาเตปูซิครีค่ะ อยู่กันเป็นเวลายาวนานถึง สิบห้า ปี แต่ด้วยความแห้งแล้งของสภาพภูมิประเทศแถบนี้ ไม่มีน้ำเพียงพอในการนำมาบริโภคและใช้สอยในชีวิตประจำวัน จึงผู้คนก็เลยได้ ย้ายออกไปจากเมืองนี้ และท้ายที่สุดค่ะ เมืองนี้พระราชวังแห่งนี้ก็ได้ถูกทิ้งร้างเอาไว้ ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่อีกต่อไปค่ะ และสถานที่แห่งนี้ก็คือพระตำหนักของพระนางโยดาไบค่ะ ซึ่งเป็นพระมเหสีของพระเจ้าอักบา มีพระประสูติการพระราชโอรสให้กับพระเจ้าอักบาค่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าพวกอิฐหรือหินค่ะ หินที่มาใช้ก่อสร้างพระราชวังนั้น จะเป็นหินทรายสีแดง ซึ่งหาได้เยอะมากและเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากด้วยหินชนิดนี้ ในพื้นที่ของฟาเตปูซิกรีนะคะ และตัวศิลปะต่างๆที่ใช้ในการก่อสร้างพระราชวังแห่งนี้ จะเป็นการผสมผสานระหว่างฮินดูและมุสลิมค่ะ ฮินดูนี่ก็คือประเทศอินเดียส่วนใหญ่แล้วก็จะนับถือศาสนาฮินดูเป็นหลักค่ะ แต่ว่าราชวงศ์โมกุลเป็นราชวงศ์ที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งเราเรียกว่ามุสลิมนะคะ เดินทางมาจากเปอร์เซียค่ะ ตั้งแต่สมัยปู่ของพระองค์ เมื่อเข้ามาก็ทำการรบชนะกษัตริย์ของอินเดียซึ่งเป็นฮินดู ดังนั้นจึงได้ครอบครองดินแดนที่เป็นอินเดียในปัจจุบันนี้ แล้วก็ก่อตั้งราชวงศ์ขึ้นมาเรียกว่าราชวงศ์โมกุลค่ะ ศิลปะที่ผสมผสานนี้เห็นได้ว่าเป็นฮินดูก็คือตามหัวเสาตามระเบียงต่างๆนะคะ ตามซุ้มตามที่อยู่ภายในตัวอาคาร จะเห็นเป็นลักษณะของศิลปะแบบฮินดูค่ะ แต่การผสมผสานที่เป็นแบบมุสลิมและเปอร์เซียก็มีเข้ามาด้วย แบบมุสลิมนี้ก็คือคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าบริเวณโดมที่อยู่ตามซุ้มต่างๆ ตามมุกต่างๆของตัวพระราชวังพระตำหนักนี้ ศิลปะที่เป็นรูปโดมนี้เป็นของมุสลิม ซึ่งนำเข้ามาจากเปอร์เซียนั่นเอง และนอกจากนั้นแล้วลวดลายฉลุต่างๆ ตามซุ้มหน้าต่างซุ้มประตูนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเป็นแบบเปอร์เซียด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนบริเวณที่ติ๊กยืนอยู่นี้ก็คือลานอเนกประสงค์ที่ใช้ประกอบพระราชพิธีต่างๆ หรือว่าการแสดงต่างๆ ภายในพระตำหนักค่ะ ดังนั้นพวกสนมนางในก็จะอาศัยแล้วก็จะเพลิดเพลินอยู่ในบริเวณนี้ เป็นธรรมเนียมของจารีตประเพณีของคนอินเดีย ซึ่งสนมนางในก็ไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้นะคะ นางก็จะอาศัยอยู่ตามในนี้ แล้วมีศิลปะมีงานต่างๆ มีการแสดงพระราชพิธีต่างๆ ก็จะทำการณ บริเวณที่เป็นลานตรงนี้ล่ะค่ะ และตรงนี้คือท้องพระโรงส่วนหน้าค่ะ ลานที่เห็นอยู่ทางด้านตรงกลางสระน้ำนั้นในอดีตนะคะ เคยเต็มไปด้วยดอกบัวค่ะ แล้วก็เป็นลานสำหรับให้นักดนตรีที่มีชื่อเสียงมากชื่อว่าตานเซนในยุคนั้น เขาก็จะนั่งดีดเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ อยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยหมู่นักแสดง ตรงนี้ก็เป็นคนที่มานั่งเฝ้าดูนะคะ ตานเซนมีความเก่งเก่งกล้าสามารถในการเล่นดนตรีมาก เล่นดนตรีได้ไพเราะเพราะพริ้ง กล่าวกันว่าที่ตานเซนเล่นดนตรีเนี่ยนะคะ เขาดีดพิณของเขาดีดจนสามารถทำให้เทียนที่ปักอยู่ตรงรอบๆเนี้ยจุดติดไฟขึ้นมาเองเลยได้ค่ะ และสถานที่ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นสถานที่สำหรับในการออกว่าราชการของพระเจ้าอักบาร์นั่นเองค่ะ ตำหนักที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือตำหนักของพระสนมคนโปรดของพระเจ้าอักบาร์ ซึ่งว่ากันว่าเป็นคนตุรกีค่ะ เดินทางมาจากตุรกีแล้วก็ให้พำนักอยู่ที่ตำหนักแห่งนี้นะคะ และบริเวณใกล้ๆกันกับตำหนักก็จะมีโรงอาบน้ำที่เรียกว่า Turkish Bath อยู่นั่นด้วยค่ะ โรงอาบน้ำแบบ Turkish Bath นี่จะไม่ใช่การตักน้ำมาอาบ จะเป็นการอาบแบบอบไอร้อนแบบซาวน่านั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ กล่าวกันว่าภายในพระราชวังฟาเตปูซิกรีนี้ สถานที่ที่สวยงามมากที่สุดเลยก็คือตำหนักของพระสนมคนโปรดนี่เองค่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูค่ะ สนับสนุนรายการโดย เลือกโตโยต้าถูกใจแน่นอน คาเมล่า Two Way Powder Bright เนียนสวยกระจ่างใส คุณภาพยอดนิยมที่ครองใจวงการบันเทิง คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าในการขอวีซ่าเดินทางเข้าไปประเทศต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประเทศยุโรปเดี๋ยวนี้ ผู้เดินทางเข้าประเทศจะต้องมีประกันการเดินทางล่วงหน้า ประกอบการยื่นเอกสารขอวีซ่าที่สถานทูตเลยนะคะ เหตุก็เพราะว่าทางสถานทูตจะต้องมีความมั่นใจว่าผู้เดินทางจะได้รับการดูแลคุ้มครองอย่างเหมาะสม ตลอดระยะเวลาการเดินทางและพำนักในประเทศนั้นๆ และหากจะเลือกซื้อประกันการเดินทางทั้งที ก็ต้องเลือกซื้อประกันจากบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ และได้รับการรับรองจากสถานทูตในกลุ่มเชงเก้น รวมทั้งสามารถยื่นขอวีซ่าได้ทุกสถานทูตและสถานกงสุลค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถซื้อประกันภัยการเดินทางได้ด้วยตัวเอง ถ้าหากการยื่นขอวีซ่าถูกปฏิเสธจากทางสถานทูต ทางบริษัทประกันภัยที่คุณผู้ชมเลือก ก็ควรจะมีนโยบาย คืนเบี้ยประกันเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ตอนนี้ติ๊กพาคุณผู้ชมไปเยือนอีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดเมื่อมาถึงเมืองอัคระกันค่ะ ที่นี่ก็คืออักราฟอร์ตค่ะ ตั้งอยู่ที่เมืองอักราหรือว่าอัคระที่คนไทยเรียกกันค่ะ สร้างขึ้นโดยกษัตริย์อักบา แต่ไม่สามารถสำเร็จเสร็จสิ้นได้ในยุคเดียวค่ะ เพราะว่ามันใหญ่โตมากมายทีเดียวนะคะ สำเร็จในยุคของหลานปู่ก็คือกษัตริย์ชาจาฮานนั่นเองค่ะ อักราฟอร์ตตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของทัชมาฮาล เป็นป้อมที่สำคัญที่สุดในประเทศอินเดีย สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบหก เพื่อใช้เป็นกำแพงล้อมรอบพระราชวังของกษัตริย์โมกุล มีความยาวถึง สองจุดห้า กิโลเมตร และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ป้อมแห่งนี้ยังได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกเช่นเดียวกันกับทัชมาฮาลอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าสถาปัตยกรรมของอินเดียในยุคนี้คือยุคที่การสร้างพระราชวังและป้อมปราการต่างๆด้วยหินทรายแดง โดยมากแล้วจะอยู่ในยุคของกษัตริย์ราชวงศ์โมกุลหรือว่ามักเกานั่นเองค่ะ เนื่องจากว่ากษัตริย์ในราชวงศ์โมกุลเป็นชาวเปอร์เซียซึ่งนับถือศาสนาอิสลาม เมื่อเดินทางเข้ามาครอบครองดินแดนในประเทศอินเดียในยุคโน้น ก็ได้นำเอาศิลปะแบบเปอร์เซียเข้ามาด้วย คุณผู้ชมจึงสามารถสังเกตได้ว่าสถาปัตยกรรมต่างๆที่สร้างขึ้นมาในสมัยของราชวงศ์โมกุล จะเป็นศิลปะที่ผสมผสานในแบบของฮินดูและเปอร์เซียเข้าด้วยกันค่ะ อักราฟอร์ตคือสถานที่ต้นกำเนิดของตำนานความรักชื่อก้องโลก ระหว่างกษัตริย์ชาจาฮานและพระนางมุมตัช อันนำมาซึ่งอนุสรณ์สถานแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ นั่นก็คือตัชมาฮาลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังติ๊กนี้ล่ะค่ะ และสถานที่แห่งนี้กษัตริย์ชาจาฮานได้เฝ้ามองหลุมศพของมเหสีของตัวเองตราบจนกระทั่งถึงลมหายใจสุดท้ายของกษัตริย์ชาจาฮานค่ะ เรื่องราวความรักอมตะอันเป็นที่มาของอนุสรณ์สถานที่สวยงามและยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยังไม่จบแต่เพียงแค่นี้อย่าลืมรอติดตามชมกันต่อค่ะ การเดินทางมาอินเดียในครั้งนี้ของสมาชิกผจญภัยมั่นใจกับคาเมล่านอกจากจะได้ชื่นชมความงดงามของสถาปัตยกรรมเก่าแก่แล้วเรื่องเครื่องแต่งกายก็ไม่แพ้กันทีเดียวคุณผู้ชมคงจะสังเกตเห็นว่าผู้หญิงอินเดียนั้นนิยมใส่สารีกันมากแม้แต่นักท่องเที่ยวอย่างติ๊กก็อดใจไม่ไหวที่จะแต่งสารีดูบ้างมาถึงแหล่งสารีทั้งทีเราไม่พลาดโอกาสที่จะไปช้อปปิ้งผ้าสวยๆกลับบ้านกันค่ะ คุณผู้ชมคะที่นี่ก็คือตลาดจันปัดค่ะมันเป็นตลาดที่ขายของเป็น shopping street เอ่อ thank you เอ่อที่นี่นะคะเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ค่ะหรือแม้แต่วันอาทิตย์ก็เปิดบริการแบบนี้นะคะเพียงแต่ว่าไม่เปิดทุกร้านแค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชมสามารถมาจับจ่ายใช้สอยมีเสื้อผ้ามากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะเครื่องประดับผ้าปูเตียงผ้าคลุมเตียงกระโปรงชุดกระเป๋าโอ้ยทุกอย่างสารพัดแล้วก็ราคาก็เป็นแบบเอ่อเหมือนจตุจักรอย่างนี้ค่ะ สีสันของผ้าที่นี่มีหลากหลายจนเราเลือกแทบไม่ถูกและอินเดียก็มีวิธีการขายผ้าในรูปแบบที่ไม่เหมือนกับบ้านเราหากคุณผู้ชมมีโอกาสมาเยือนประเทศอินเดียไม่ว่าจะเป็นที่แห่งไหนโดยเฉพาะถ้าเราไปซื้อในร้านขายผ้าเราก็จะเจอพ่อค้าแม่ค้าชาวอินเดียยินดีที่จะกางผ้าให้เราดูทุกชิ้นจนเต็มหน้าตักไปหมดก็ไม่ต้องตกใจกันนะคะนี่เป็นวิธีการขายของเขาค่ะซึ่งติ๊กก็ได้หลงกลติดไม้ติดมือนำผ้าอินเดียกลับมาด้วยหลายชิ้นเหมือนกันค่ะ และตอนนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเดี๋ยวเราไปเที่ยวเกาะลันตากันค่ะคุณผู้ชมจะได้พบกับปรากฏการณ์อันไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นกับเกาะลันตาค่ะ โอเอซิสบ้านแสนดอยสปารีสอร์ทเชียงใหม่ Simply Unforgettable ช่วงเที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้า เที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้าในวันนี้ ติ๊กยังคงอยู่ที่พิมาลัยรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เช่นเคยค่ะ ซึ่งที่นี่ทำให้ติ๊กได้พักผ่อน และใกล้ชิดกับธรรมชาติของทะเลไทยที่สวยงาม ในบรรยากาศที่สงบและสบาย เหมาะแก่การใช้เวลาช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบในช่วงวันหยุดจริงๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ นอกจากการมาร่วมกิจกรรมปล่อยปลาการ์ตูนคืนสู่ท้องทะเล ร่วมกับพิมาลัยรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะลันตาจังหวัดกระบี่แล้ว ที่นี่ยังมีกิจกรรมต่างๆ รอเราอยู่อีกมากมายทีเดียวค่ะ หลังจากได้พักผ่อนเพิ่มพลังอย่างเต็มอิ่มแล้ว ถึงเวลาที่ติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเกาะลันตาให้มากขึ้นแล้วล่ะค่ะ เกาะลันตานั้นเป็นเกาะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงามติดอันดับโลก แต่จริงๆแล้วเกาะลันตาแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจค่ะ
When I met you in the summer.
ที่นี่ก็คือชุมชนศรีลายา หรือคุณผู้ชมอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นอำเภอเก่าตั้งอยู่บนเกาะลันตาใหญ่ค่ะ ที่นี่จะมีวิถีชีวิตแบบชุมชนของชาวเกาะดั้งเดิม มีการผสมผสานทั้งชุมชนของไทยพุทธ ไทยอิสลาม และไทยจีน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีชาวเลอีกด้วยค่ะ อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ
When I met you in the summer, took my heart real slow.
คุณผู้ชมคะ คำว่าลันตา เป็นคำที่เพี้ยนมาจากคำว่าลันตัสในภาษาชวา ซึ่งแปลว่าที่ย่างปลา เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าในอดีตชาวเลที่ผ่านไปผ่านมามักจะมาแวะพักที่สถานที่แห่งนี้ แล้วก็นำปลาของตัวเองขึ้นมาย่างรับประทานกันนั่นเองค่ะต่อมาเส้นทางตรงเกาะลันตาในปัจจุบันนี้ได้เป็นเส้นทางในการทำการค้าขายของชาวอาหรับและชาวจีน เพื่อที่จะทำการค้าระหว่างเกาะภูเก็ต เกาะปีนัง สิงคโปร์ จนกระทั่งไปถึงอินโดนีเซียค่ะ จึงก่อให้เกิดชุมชนของชาวจีนและชาวมุสลิมตั้งถิ่นฐานอยู่ยังเกาะลันตานี้ล่ะค่ะ
We fell in love
สถานที่ที่ถือว่าเป็นจุดเด่น
as the leaves turn brown.
เมื่อคุณผู้ชมเดินทางมายังเกาะลันตาก็คือแหลมตะโนดค่ะ
As long as skies are You act so innocent now.
คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่ด้านหลังเป็นที่ตั้งของประภาคารก็คือแหลมตะโนดค่ะ แหลมตะโนดนี่ถือได้ว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา บนเกาะลันตาใหญ่แห่งนี้ละค่ะ
But you lied so soon. When I met you in the summer.
คุณผู้ชมคะ นอกจากที่ติ๊กจะได้ร่วมกิจกรรมปล่อยปลาการ์ตูนแล้ว ติ๊กก็ยังได้พบสถานที่ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งในเกาะลันตา ซึ่งมีกลุ่มคนที่มีหัวใจรักสิ่งแวดล้อมอาศัยอยู่ค่ะ ติ๊กจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับคุณอังค่ะ สาวที่มาจากเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ได้แต่งงานกับคนไทยบนเกาะลันตา ดูว่าเขากำลังทำอะไรกันค่ะ เชิญค่ะ คุณอัง
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อเห็นกำลังสร้างบ้านดินกัน
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้สร้างไว้อยู่อาศัยเองหรือว่ายังไงคะ
เอ่อตรงนี้ก็สร้างให้เป็นที่ชุมชนนะคะให้เป็นเอ่อที่ชุมชนสำหรับโรงเรียนแล้วก็เป็นที่พักสำหรับครูค่ะ
โอ้
ค่ะ
ทำเป็นโรงเรียน
ค่ะ
แล้วให้เด็กที่มาจากไหนในชุมชนแถวนี้
ก็ หวังว่าคือคือความฝันของเราก็คือให้สร้างโรงเรียนสำหรับเอ่อเด็กทั่วทั่วโลกเลยค่ะก็คือต้องมีคนไทยเป็นหลักเป็นเป็นอย่างน้อยต้องครึ่งหนึ่งแต่ว่าเอาเด็กต่างชาติมาเรียนด้วยเพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนระหว่างคนทั่วโลกอย่างนี้ก็น่าจะดีค่ะ
ค่ะ โอ้ดีจังเลยค่ะ เพื่อนๆมาจากประเทศอะไรกันคะ
โอ้มีอยู่ทั่วค่ะมีจากเยอรมันออสเตรเลียอเมริกา เอ่อ มีอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสอเมริกามีร่วมกันหมดเลยค่ะ
แล้วรู้ได้ยังไงเป็นเพื่อนคุณอังมาก่อนหรือว่ามารู้จักกันทีหลังแล้วก็
ก็มีเพื่อนกันแล้วก็มีคนมารู้จักเพราะว่าเอ่อถ้าว่าพูดถึงเรื่องพอเพียงอะไรอย่างนี้มันจะมีคนที่เริ่มสนใจมากขึ้นทั่วโลกก็เลยเขาจะพยายามดึงหากันอยู่แล้วถ้าเราสร้างสถานที่ที่มันมีเอ่อโอกาสที่จะได้ใช้เอ่อประสบการณ์ชีวิตอย่างนี้ก็แบบพอเพียงอย่างคนก็จะสนใจแล้วก็จะหาหากันเองอย่างนี้ใช่ใช่และอยากเรียนรู้ด้วยค่ะอยากได้ประสบการณ์
อยากจะช่วยกัน ค่ะ แล้วอย่างบ้านนี้ทำโครงสร้างยังไงอะเอาไม้มา
คือไม้ก็เป็นส่วนประกอบนะคะแต่เราพยายามจะใช้ให้น้อยที่สุดเราปลูกไม้ไผ่ปลูกไม้ไผ่ไว้ในที่ของเราเองประมาณสิบหกชนิดเพื่อที่จะใช้มันเป็นโครงสร้างได้ก็เลยเสา ยื่นไว้ก่อนก็เป็นไม้ไผ่ผนังก็พยายามทำไม้ไผ่พื้นก็เป็นไม้ไผ่เบะ
ผนังนี้เป็นไม้ไผ่หมายความว่ามีการ
ไม่ใช่ผนังนี้ก็เป็นดินที่เราขุดเอา
อ๋อเป็นดินที่เรามาอัดอัดเป็นบล็อกหรือเปล่า
ทำเป็นบล็อกใช่แต่ไม่ต้องอัดก็แค่ทำเป็นใส่บล็อกไว้แล้วก็ตากแห้งอะค่ะตากตากแดดเฉย
แล้วก็เอามาก่อแทนแทนอิฐเนาะ
ๆถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ใช่
อันนี้อะไรอะเศษไม้
อันนี้ก็เป็นเอ่อใช่มันต้องเป็นไฟเบอร์ที่ผสมกับดินเพราะว่าถ้าเป็นดินเหนียวมันจะแตกขึ้นมาพอเราผสมไฟเบอร์มันจะมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยแตกอะค่ะ
มันจะมีการยึดเกาะกันได้ดียิ่งขึ้นแล้วอันนี้ใส่อะไรมั่งมีดินดินที่หาในแถบนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ ขุดขุดเอาแถวนี้เลยค่ะใช่คือดินมันไม่ต้องซื้อแล้วก็ใครๆก็ใช้ได้ไม่มีพิษด้วย
อืม
<laughs>
แล้วก็เอาพวกไฟเบอร์จากเศษไม้นี่เอามาใส่ขี้เลื่อยอย่างนี้
ถูกต้องก็ถ้าเป็นที่อื่นส่วนใหญ่เขาจะใช้แกลบหรือใช้ฟาง
ใช่ใช้ฟาง
ข้าวอย่างเนี้ยแต่ว่าที่นี้ไม่ค่อยมีใครปลูกแล้วเพราะว่ามีท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมันก็เลยไม่มีไม่ค่อยมีเกษตรแนวนั้น
แต่อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ก็เลยเออหาวัสดุที่แบบว่าหาหาใช่แล้วใช่ค่ะ
หาได้ในธรรมชาติง่ายๆค่ะ แค่นี้เองเหรอคะแล้วก็เอามาฉาบ
แค่นี้ก็ทำเป็นบ้านได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ติ๊กรู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะเดินทางมาที่เกาะลันตาไม่เพียงแต่ที่เราไปปล่อยปลาการ์ตูนกับพิมาลัยรีสอร์ทนะคะที่เกาะลันตาใหญ่นี้ก็ยังมีครอบครัวของคุณออยและคุณอังผู้มีหัวใจที่รักชุมชนรักธรรมชาติต้องการที่จะคืนความสุขให้กับชุมชนและคืนความเป็นธรรมชาติให้กับสิ่งแวดล้อมที่นี่ด้วยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะติ๊กหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะถ้าหากเราร่วมมือร่วมใจกันจากเราตัวเล็กๆนะคะคนละมือคนละมือสองมืออย่างนี้ค่ะก็สามารถที่จะสร้างเป็นสังคมและชุมชนที่ใหญ่และถ้าชุมชนที่ใหญ่ขึ้นมีความคิดแบบการอนุรักษ์และการสร้างชุมชนแบบธรรมชาติเหมือนเหมือนกันเชื่อว่าอนาคตของประเทศไทยเราย่อมดีแน่นอนเลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวการผจญภัยของติ๊กได้ทางแฟนเพจผจญภัยไร้พรมแดนพร้อมกับชมรายการย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันทีวีไทยแลนด์เหมือนเดิมค่ะ